สวัสดีครับผมทีสุด วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของวิธีการรับมือ จากการบูลลี่นะครับ การถูกบูลลี่ ก็เคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าการถูกบูลลี่ โดยนาร์ซิสซิสต์หรือว่าโรคหลงตัวเองเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ 3 วิธีในการรับมือ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านาร์ซิสซิสต์หรือว่าโรคหลงตัวเองเนี่ยเขาเป็นโรคกลุ่มหนึ่ง เป็นโรคทางจิต ซึ่งเราไม่ควรที่จะ ไปโกรธไปเกลียดเขานะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นโรค แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจเขา โดยพวกกลุ่ม คนเป็นโรคหลงตัวเองก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกันก็คือเขาจะชอบ ล้อเลียน ชอบเลียนแบบท่าทาง ชอบพูดจานินทาลับหลัง แล้วก็ชอบให้ เหมือนแบบว่าให้รางวัลเรา แต่ว่ากลับมา เขาต้องเขาให้รางวัลเราหรือว่าเขามีน้ำใจกับเราเนี่ยเพื่อ การตอบแทน คือเขาหวังการตอบแทน นะครับ ซึ่งอันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการ ที่เคยทำงาน สถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็เจอนาร์ซิสซิสต์หรือว่าเป็นคนเป็นโรคหลงตัวเองถึง2คนในสถานที่ทำงาน เขาก็มีพฤติกรรมเหมือนกันนะครับ หรือคุณอาจจะไป search เน็ตดูก็ได้ว่า มันจะมีพฤติกรรมไหนบ้าง แต่ว่าเท่าที่เห็นคือผมสรุปมาอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ แล้วการที่เราจะ รับมือกับนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะต้องทำยังไง ขั้นแรกนะครับ สมมติว่าคุณโดน บูลลี่โดยการ ล้อเลียนหรือว่าการพูดปมในใจของคุณที่คุณเคยเผลอไปเล่าให้เขาฟังพูดถึงอดีตของคุณ แล้วก็มาพูดโดนพูดทำร้ายจิตใจนะครับ ก็ให้คุณ เฉยๆหรือว่ายิ้มแบบว่าใช้ หน้าตาแบบ ไม่มีอารมณ์นะครับ ยิ้มแบบไม่มีอารมณ์มา มีส่วน แล้วก็ทำมองไปทางอื่นทำเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น สักพักเขาเห็นว่าคุณไม่ตอบโต้ตอบสนองตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะจากไปเองนะครับ เขาก็จะเดินจากไป หรือถ้าเขาแบบว่ายังไม่หยุดอีกนะครับ ข้อ2เลยก็คืออย่าพยายามไปโต้เถียงเขาหรือว่าอย่าพยายามไป ป้องกันตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณป้องกันตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้คุณอารมณ์เดือดใช่ไหมครับ อย่างเช่นเขาบอกว่า คุณไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคุณ รู้ว่ามันไม่จริง คุณก็พยายามโต้เถียงเขาโดยใส่อารมณ์โกรธใส่อารมณ์ไม่พอใจไปด้วย อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ นาร์ซิสซิสต์ชอบนะครับ ซึ่งเขาก็จะแบบว่า ทางจิตวิญญาณก็คือจะดูดคืนพลังงานของคุณเนี่ยผ่านทาง ปฏิกิริยาของคุณที่คุณมีให้ต่อเขา ซึ่งเป็น ปฏิกิริยาที่ต่อต้านอะไรพวกนี้ครับ เขาจะชอบ มันเป็นความสุขความสนุกเขา เป็นการเติมเต็มอีโก้เขาให้เขารู้สึกว่าเหนือกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ข้อที่3เลย ถ้าสมมติว่าคุณ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว คุณก็ จำเป็นที่จะต้องออกมาจากตรงนั้น นะครับ ไปหาสถานที่ที่มันเป็นพลังงานดีๆ มีคนที่เขานิสัยดี อยู่กัน นะครับ ผมเชื่อในเรื่องของพลังงาน ที่เหมือนกันก็จะดึงดูดเข้าหากันนะครับ พลังงานตรงไหนที่มันเป็นพลังงานดี อย่างเช่นพวก ที่เป็นวัดที่เป็นธรรมชาติ ถ้าคุณเป็น Empath หรือว่าเป็นคนที่สัมผัสพลังงานได้ คุณจะรู้สึกได้เวลาที่คุณไปยืนอยู่ กลางต้นไม้กลางป่าธรรมชาติอะไรแบบนี้ คุณจะรู้สึกดี แต่เวลาที่คุณไปอยู่ตามตลาดที่มันมีการ ฆ่าปลาฆ่าสัตว์ หรือว่าคนที่มีอารมณ์ลบมากๆ คุณจะรู้สึกหนักๆ แล้วก็อึดอัดนะครับ ยังไงก็ ถ้ามันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ คุณก็ควรที่จะลองมองหางานใหม่ หาสถานที่ดีๆ สภาพแวดล้อมดีๆนะครับ ที่เป็น สนับสนุนคนมากกว่าที่จะ มาข่มเหงรังแกคุณ คุณลองสังเกตว่า คนที่อยู่รวมกันเนี่ย มันก็จะมีนิสัยคล้ายๆกัน คนที่ทำตำแหน่งงาน เดียวกันก็นิสัยคล้ายๆกัน เพราะอะไร เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนี่แหละครับ สิ่งที่เหมือนกันก็ดึงดูดเข้าหากันนั่นเองนะครับ ยังไงถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ ก็กดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ว่าให้ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปพัฒนาตัวเองด้านจิตวิญญาณนี้ต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ